สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ พบกันกับช่องยายแหววตามเคยเศร้ามื้อนี้ค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือยาง อุปกรณ์ กะเล็กเซน ดัด เป็นเลขอ่าเป็นสระอาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คืออุปกรณ์ กีบแงะขางนั่นล่ะก็มาแงะขางนี่ งุ้มไว้มันจัง ล้มจังบ่ปีไปพัดไปค่ะ เก็บยางรอบที่ห้า มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักบาทค่ะพี่น้อง ที่ผ่านมา รอบที่สี่ขายไปก็ยายแหววไปเคฟก็ได้ ราคาโลละยี่สิบสามบาท มื้อนี้ก็บ่ทันได้ฮู้ราคา ต้องไปลงเคฟซิก่อน จังสิฮู้ว่าราคาจักบาทยายแหววก็ขายเคฟยายแหววบ่ได้ขาย ยางก้อนถ้วย เคฟตลอดค่ะ ยางที่เก็บนี่ก็ยางกรีดได้ห้ามีดเด้อค่ะพี่น้อง กรีดยางห้ามีด น้ำยางก็ออกดีดี กระต้ากะ ใบละยี่สิบบาท พ่อใหญ่แล้วก็มาเฮ็ดหูให้ยายแหวว เริ่มแนะนำกระตาจ้ะ กระตาใส่กะ ตะกร้าพลาสติก ใบละยี่สิบบาท ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย เก็บใส่ตะกร้าจังซี่แหละพี่น้องเวลาน้ำมันหยดมันจังบ่ขัง มันจังบ่ขังมันจังบ่หนักน้ำนั้นมันก็สิหยดออกข้างนอกมันก็สิบ่หนักเกิน โอ้สวดตาโหโลเลย คันบ่ไปเอาสามก้อนมาหั่นนี่เรียนบ่
พวกกระเทือนยางก็ได้ของมัน
ยายแหว๋วเก็บยางก็สิเอา รถไถเดินตามวีโก้ คันโก้ของพ่อใหญ่เทียบ เข้ามาในแปลง เพราะว่าเวลานั้นเขาก็จังสิบ่ได้ หิ้วไกลค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปขายยางแล้วค่ะ ขี่รถ เดินตาม